ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับอี๊ด-ลูลู่-ลาล่า โปงลางสะออนป๊าดพี่น้องครับผมไปจัดเต็มกับงานคอนเสิร์ตในงานอารดาเวิร์คอนเน็กอยู่ที่ณเลยจังหวัดเลยพี่น้องครับผม นอกจากนี้ยังมีการ battle กับน้องๆจากวงโปงลาง โรงเรียนเลยพิทยาคม และวงโปงลางออนซอนราชประชา52ป๊าดพี่น้องครับผมงานนี้ม่วนม่วนม่วนคักม่วนแน่และที่สำคัญในงานมีอาหารและสินค้ามากมายหนุ่มจิระไปเป็นพิธีกรพร้อม เรื่องราวเป็นแบบใดปะจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับหนุ่มจิระ จิระเล่นจิระเล่าต้องขอเว้าเลยพี่น้องครับผมต้องบอกว่าโอ้ยพี่น้องครับผมกว่าสิได้เห็นอ้ายอีดโปงลางสะออนเอ้ยลู่ลู่ล่าลาโปงลางสะออนนี่มาร่วมตัวกันนี่พี่น้องครับต้องบอกว่ายากอีหลีได้พี่น้องครับถ้าเกิดว่างานใหญ่อีหลีเพิ่งมาร่วมตัวกันนะฮะและพี่น้องครับผมงานล่าสุดนะครับเพิ่งก็ไปร่วมตัวกันอยู่ที่นี่เลย งานอารดาเวิร์คอนเน็กนั่นเองนะครับหรือว่างานอาหารและสินค้านวัตกรรมเพื่อสุขภาพไทยสู่สากลนั่นเองนะครับซึ่งงานนี้พี่น้องครับผมจัดอยู่พลนออยู่ทางณเลยโมเดลจังหวัดเลยพี่น้องครับผมหนุ่มจิระก็มีโอกาสได้ไปเป็นพิธีกรพร้อมได้พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าถึงพี่อีทพี่ลูลูพี่ละลาแล้วก็วงน้องๆจากวงโปงลางนี่พี่น้องครับเดี๋ยวหนุ่มจิระสิเว้าสู่ฟังกันแล้วกันเนาะแต่ว่าขอมาเว่าถึงตอนย่ำมื้อเช้าของการจัดงานก่อน ซึ่งเห็นบรรยากาศในงานบ่พี่น้องครับผมนี่หนุ่มจิระไปเป็นพิธีกรนะครับผมซึ่งในงานนะฮะก็มีท่านรองผู้ว่าและก็พี่จิ๊บหรือว่าเอ้ยจิ๊บนี่แหละพี่น้องครับผมต้องบอกว่าเป็นบอสใหญ่ผู้บริหารใหญ่ของณเลยคอร์ปอเรชั่นนั่นเองนะครับผมซึ่งงานนี้พี่น้องครับผู้หลักผู้ใหญ่แขกผู้มีกงผู้มีเกียรติแต่ละผู้แต่ละคนนี่มาร่วมงานมากมายเลยพี่น้องครับ และนอกจากนั้นนะฮะก็มีการมาออกบูธต่างๆ ซึ่งในบูธพี่น้องครับป้าสินค้าแต่ละตัวเอาหนุ่มจิระบอกเลยพี่น้องครับว่า นี่คือการไปเลยเทื่อแรกไปเลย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 นี่ <laughs> ไปเห็นของดีของคนเลยพี่น้องครับ ผมไปเห็นสินค้า ไปเห็นอาหารต่างๆ คือต้องบอกว่าของคนเลยพี่น้องครับเหมาะกับงานนี้อีหลีนะฮะและหนุ่มจิระก็บอกเสมอพี่น้องครับว่าไม่อยากให้ของดีในพื้นที่อยู่เฉพาะในพื้นที่พี่น้องครับอยากให้มันก้าวไปเติบโตไปเรื่อยๆพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยซึ่งบรรยากาศในงานนะพี่น้องเนาะก็อย่างที่เห็นไปนั่นแหละนะครับผมมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเปิดงานมีเห็นบอลนั่นเจ้าหน้าที่ทีมงอกทีมงาน มาถ่ายรูปร่วมกันพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยและอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือการเฮ็ดอาหารพี่น้องครับ ซึ่งก็มีเชฟผู้เด้เพิ่นมีเชฟจากเป็นแบบว่าระดับมืออาชีพเนาะพี่น้องเนาะมาเฮ็ดอาหารสู่หมู่เฮากินนะครับ ซึ่งอาหารเนี่ยก็มาจากวัตถุดิบที่เป็นของดีของเลยเพราะว่าสิเป็นเส้นดองแดงจังซี่บ่พี่น้องครับผมหรือว่าปลาหมึกจังซี่เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นของที่อยู่ในจังหวัดเลยนั่นเองนะครับรวมถึงผงลำไยบอกเลยว่าพี่น้องครับอาหารนี่แซ่บแซ่บแซ่บคักแซ่บเนี่ยแซ่บพลังผัวลังคนมันก็ห่อกลับบ้านพร้อมว่าสั่นตัว เอาพี่น้องครับผมหนุ่มจิระไปเป็นพิธีกรในช่วงยามมื้อเว็นแล้วนะครับ บัดที่นี่ไปเบิ่งไฮไลท์ในช่วงยามมื้อแลงพี่น้องครับผม นั่นก็คือคอนเสิร์ตของโปงลางสะออนพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ต้องบอกว่างานนี้นะฮะ อี๊ด-ลูลู่-ลาล่า และทีมงานโปงลางสะออนพี่น้องครับ นางหลอกนางรำ อาจารย์นักดนตรี มาร่วมตัวกันเพื่องานนี้เลยพี่น้องครับผม ให้หมู่เจ้าได้เบิ่งแบบนี้ก่อนพี่น้องครับผม จริงๆแล้วนะฮะ มีน้องๆจากทั้งสองโรงเรียนมาทำการแสดงพร้อมนะพี่น้องเนาะ ก็คือน้องๆจากวงโปงลางเลยพิทยาคมนะครับผม แล้วก็น้องๆจากวงโปงลางออนซอนราชประชา 52 นั่นเองนะครับ นี่แหละน้องๆก็ทำการแสดงไปนั่นนี่โน่นโน่นนั่นนี่ไปพี่น้องครับ โอ้ย ม่วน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  บอกเลยว่าแต่ละทีมแต่ละโรงเรียนพี่น้องครับ นี่คือศิลปวัฒนธรรมพี่น้องครับ อย่างที่เพิ่นบอกไปนะพี่น้องเนาะ ของกินนี่ ถ้าเกิดบ่กินมันสิเน่า ของเก่านี่ ถ้าเกิดบ่เอามาเล่ามันสิลืม โดยเฉพาะเนี่ยพี่น้องครับ ได้คนรุ่นใหม่ ได้เยาวชนวัยรุ่นแบบนี้มาสืบสาน มาอนุรักษ์ศิลปะการแสดงภาคพื้นอีสานแบบนี้พี่น้องครับ เฮ็ดให้มันยังคงอยู่ต่อไป เฮ็ดให้ยังแบบว่ามีคุณค่าอีกพี่น้องครับผม แต่ว่าบัดที่นี่พี่น้องครับ ถ้าเกิดเว้าถึงวงโปงลางแล้วก็ต้องเว้าถึงครูฝึกสอนพี่น้องครับ ก็เลยมีอีกหนึ่งไฮไลท์พี่น้องครับ ซึ่งเป็นช่วงที่พี่อีทและพี่ลูลูพี่ละลาเพิ่นทำการแสดงนะฮะ ก็เอาอาจารย์ เอาคุณครูทั้งสองโรงเรียนเลยพี่น้องครับ มาแบทเทิลกัน โอ้ย โพดโพบักโม่บักแตงพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย มาเบิ่งบรรยากาศนี่ไปพร้อมกันพี่น้องครับ ข่อยมักอยู่เด้ อันนี้ข่อยมักมักนะฮะ เพิ่นบอกว่า โอ้ย เฮ็ดดีเฮ็ดเลิศนะฮะ คือเด็กๆว่าเล่นเก่งแล้ว ต้องมาดูครูนะจ๊ะ ว่าครูนี่เล่นเก่งแค่ไหนนะจ๊ะ เอาพี่น้องครับผม เบิ่งบรรยากาศนี่ไปพร้อมกันพี่น้องครับ
สอนอยู่ไหน อ่ะ ครูจง
เนี่ย มันต้องแบบนี้
ไป
นี่
หลายๆจังหวะไป เป็นแดนมาก่อน
อันนี้เป็นครูจากโรงเรียนราชประชา 52 พี่น้องครับผม อันนี้ก็เป็นคุณครูจากทางโรงเรียนเลยพิทยาคมนั่นเองนะครับ นี่เห็นบ่ เป็นครูผู้ฝึกสอนพี่น้องครับผม เฮ้ย ดูนะ ลีลาสะออนสะออนตัว <laughs>
เอาเกรงใจ เกรงใจ
อันให้น้องๆเบิ่งหน่อยเด้อ น้องๆขอให้เบิ่งไปแล้วพี่น้องครับ เอาบรรยากาศแบบเล็กๆน้อยๆเนาะ แต่ว่าอยากให้เบิ่งคุณครูพี่น้องครับว่า โอ้ย ครูผู้ฝึกสอนก็จัดเต็มคือกันนะฮะ นี่ โยกไป ฟ้อนไป รำไหไป ดีดไหไป พี่น้องครับ
ตั้งเขาเริ่มมีครูที่ดี แต่ใจจริงๆ
เอา สู้กันไป
ว่าเธอจะมา ว่าเธอจะมา มาขอคืนนี้ จะโกรธจะเคืองทำไม ทำไมเธอลังเลใจจริงๆ ทำไง ทำไงดี กลัวเธอลำบากจังเลย จะไงดี ยังไงดี กลัวเธอจะไม่เข้าใจ
นี่
อันที่จริง อันที่จริงฉันก็ไม่ได้โกรธนะ
เอา คือเป็นสีเมื่อยๆล่ะคุณครู <laughs> เฮ็ดดีอยู่ เพิ่นเฮ็ดดีอยู่พี่น้องครับ
หรอกเกรงใจ ไม่เอานะเกรงใจ ยังไงก็เกรงใจ เออเอาลูกศิษย์ไปไหนแบ่งใจเธอลืม เธอคงลืมเพราะฉันไม่ดีไม่ดี
ล่าสุดเห็นบ่คุณครูอันนี้คุณครูจุ่มพี่น้องครับ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้คุณบอกว่าบ่ไหวหายใจบ่ทันมาซะครับ
เออ
หายใจบ่ทัน เอาดมยาดมก่อน ดมยาดมนะครับ อันนี้อาจารย์ อาจารย์อะไรครับ โอ้เสียงน่าจะไม่ไหวแล้ว อาจารย์อะไรนะครับ อาจารย์อะไรครับ
อาจารย์จุ๋มรุ่น3ค่ะ
จนรุ่น3นะครับ โอ้โห อีกคนนี้เดินผ่านนี่อาจารย์อะไรครับเนี่ยครับ
นี่ อันนี้ก็เป็นอีกคุณครูอีกหนึ่งคนพี่น้องครับเพื่อนก็รู้จักกันแล้วล่ะพี่น้องครับในวงโปงลางนะเพื่อนก็เรียนแบบว่าอยู่สมัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นำกันหัวจังซั่นพี่น้องครับผม
อาจารย์คิมเบอร์รี่โชว์หน่อย โอเค นี่คือรุ่นอาจารย์ครับ วันนี้ไม่รู้ว่าน้องๆนี่ครับจำน้องสาวสองคนที่ผมได้หรือเปล่า ใครจำลาล่าได้ขอเสียงหน่อยครับ ใครจำลูลูได้ขอเสียงหน่อยครับ
คุณครูคิมเบอรี่
อ่ะอาจารย์คิม
เออ เออเออ
อาจารย์สอนอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ อ่ะไปเลยครับ โอ้ เป็นคนที่แข็งแรงมากๆ โยนไหได้ขนาดนี้ผมว่าแรงคงไม่ธรรมดา
น่ะเห็นว่าเอออ่ะอ่ะอ่ะ <laughs> นั่นละพี่น้องครับผมบัตรที่นี่พี่น้องครับผมแน่นอนเนาะหลังจากที่ไออีดเอ่ยลูลูไอเลือดเอ่ยไอละลานะฮะเอ่ยละลานะฮะก็ทำการแสดงไปโอ้บรรยากาศนะฮะนายวิธีกับมวลแตกสวดๆเลยพี่น้องครับมาถึงอีกหนึ่งไฮไลท์ในช่วงท้ายพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนั่นก็คือพี่จิ๊บนะฮะต้องบอกว่าเป็นบอสใหญ่เป็นผู้บริหารใหญ่พี่น้องครับผมที่ณเลยโมเดลนะครับแล้วก็เป็นผู้จัดงานอาราดาเวอร์คอนเน็กครั้งนี้ขึ้นมาพร้อมนะครับ ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดเพื่อนพร้อมพี่น้องครับผมไปเมืองบรรยากาศที่มีความสุขมีความอบอุ่นนะฮะในบรรยากาศ Happy Birthday ไปเมืองพร้อมกันพี่น้องครับ
ครับ
นอกจากโปงลางซอยมาแล้วเป็นวันเกิดวันคล้ายวันเกิดของพี่จิ๊บด้วย
อ๋อครับผม ว่าแต่
มาพี่น้องพร้อมกันครับ
บัก
เดี๋ยวอันบักลานี่จังไหนดีลาเฮ้า
หลิวมึงก็นั่งอยู่นี่นั่งอยู่นี่ละอ่ะ
มาพร้อมกันพี่น้องครับ Birthday to you เฮ้เฮ้ Day to you เฮ้เฮ้ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday สาวๆถอยลงสาวๆ
Happy birthday to you เฮ้เฮ้ Happy birthday To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ฮะ เอ้า เดี๋ยวก่อน ก่อนสิเป่านะฮะ อยากจะบอกอะไรสักนิดนึงไหมฮะพี่จิ๊บฮะ
โอ้ ขอบคุณมากๆ นะคะ สาธุ ขอให้พวกเรามีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้มีความสุข สมหวัง สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงเฮง รวยรวย สุขสันต์วันเกิดครับ Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะครับ มีความสุขหลายๆ ครับ มีความสุขหลายๆ
นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นความสุขนะฮะที่เกิดขึ้น ซึ่งหนุ่มจิระก็มีโอกาสได้อยู่ในบรรยากาศนั้นพร้อมพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เอ้า นี่คือเรื่องราวทั้งหมดพี่น้องครับผมที่นำมาเว้าสู่กันฟังนะฮะ สำหรับงานดีๆ พี่น้องครับผมกับงานอาราดาเวิลด์คอนเน็กนะครับ อาหารและสินค้านวัตกรรมเพื่อสุขภาพ เห็นบอกข่อยลืมชื่อเลย <laughs> อาหารสินค้านวัตกรรมเพื่อสุขภาพไทยสู่สากล สัตว์ตัว นั่นล่ะพี่น้องครับผม แม่นบ่ล่ะเฮ้อ เดี๋ยวสิว่าหาเขาว่าข่อยเว้าผิดอีก ข่อยไปงานแล้วข่อยสิเว้าผิดอีกบ่ได้เด้พี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องครับผม กะถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานดีๆ พี่น้องครับผมที่เพิ่นตั้งใจนำเสนอนะฮะ หนุ่มจิระกะเอามาเว้าสู่หมู่เจ้าได้ฟังกัน ได้ม่วนนำกันพี่น้องครับผม ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็หวังว่าสิมีโอกาสได้เจอกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะพี่น้องคนเลย คนเลยนะฮะ น่ารักน่ารักพี่น้องครับ เป็นการไปเลยครั้งแรกของหนุ่มจิระที่มีความประทับใจมากๆพี่น้องครับ นี่คือทั้งหมดพี่น้องครับผมของคนในแวดวงวงการลูกทุ่งนะฮะ กับรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหล่าหนุ่มจิระ จิระเล่นจิระเล่ามา สิเว้าสู่ฟัง ฝากกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องจิระแน่กันแล้วกัน สวัสดีครับ